กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับผม เจดาวเทียมนะครับ วันนี้เนี่ยเจมีเป็นพระผงดวงเศรษฐีนะครับ เป็นหนึ่งในรุ่นหนึ่งนะครับที่มีงานเก๊เยอะมากๆเลยนะครับ และวันนี้เนี่ยเจมีเป็นพระเก๊นะครับ มาให้พี่ๆเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาไปพร้อมๆกับเจนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ โดยเก๊บล็อกนี้เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเรียนรู้และศึกษาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไป
เจดาวเทียมรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนให้ราคาสูงไปแอดเจดาวเทียมหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ
อะไรครับ ที่อยู่ณตรงนี้นะครับก็คือดวงเศรษฐีนะครับ ซึ่งเจมีเนี่ยทั้งหมดจริงๆมีห้าองค์นะ มีองค์นี้ในกล่องอีกองค์หนึ่งก็เดี๋ยวถ้าตรงไหนไม่ชัดเนี่ยเจก็อาจจะเอามาเทียบให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ โดยในนี้เนี่ยมีหนึ่งองค์ที่เป็นพระเกนะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะดูออกหรือดูไม่ออกนะ ก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับเนี่ยณตรงนี้นะครับ จากที่ท่านเห็นเนี่ยท่านจะเห็นดูท่านที่ท่านเห็นเนี่ยท่านจะเห็นว่าโอเคมันมีแบบว่าค่อนข้างคมเนาะ แล้วก็จะมีองค์ที่ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ อยู่ในวงก็คือองค์สีขาวนี่เองนะครับเนี่ย ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่านะครับว่าองค์นี้เนี่ยเป็นพระเก๊นะครับ เป็นพระเก๊นะครับมา แล้วเราต้องระวังอะไรบ้าง เราต้องดูอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษาไปพร้อมกันเลยนะครับอ่ะเจเอาสององค์นี้ออกก่อนแล้วกันนะ เราต้องดูนะครับ สิ่งที่เรียกว่าเป็นเนื้อหามวลสารขององค์พระก่อนนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ย จะค่อนข้าง เขาเรียกว่ามีชานหมากนะครับ ผสมค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ย อย่างองค์นี้นะครับ เห็นไหมจะเห็นแบบว่าเนื้อหมากนะครับ เนื้อว่านเนี่ยจะค่อนข้างติดตามขอบตามบริเวณ ศีรษะใบหน้าหลวงปู่นะครับเนี่ย อย่างสององค์นี้เช่นกันนะครับ เห็นไหม จะเห็นค่อนข้างแบบว่าเป็นเนื้อว่านนะครับ อย่างนี้เนี่ย คมๆนะครับ เนื้อว่านเนี่ยเห็นไหม เนี่ยครับ เนื้อว่านต่างๆนะครับ เนี่ยจะติดตามองค์พระอย่างนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือแบบว่าเออพระที่ค่อนข้างแบบว่าผสมเนื้อออกมาได้สวยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือธรรมชาติขององค์พระนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าพระเนื้อขาวแบบนี้จะไม่มีนะครับ ก็มีนะครับ เป็นโซนเนื้อขาวเนี่ย จริงๆถ้าแบบว่าเป็นหนึ่งในโซนที่นิยมเหมือนกันนะครับ คนที่เล่นดวงเศรษฐีลึกๆเนี่ยเขาจะค่อนข้างชอบโซนเนื้อขาว เพราะว่าหาค่อนข้างยากนั่นเองนะฮะ แต่เราจะมาดูกันนะครับว่าแบบอะไรคือจุดแตกต่างนะครับของพระแท้กับพระเก๊นะครับอ่ะ อย่างที่เจบอกนะครับ ตรงที่เป็นเนื้อหามวลสารเนี่ย อันนี้อีกองค์หนึ่งนะ นี่เห็นไหมครับ คมๆแบบเนี้ยก็จะยังแบบว่า เห็นไหม เนื้อเขาก็จะฉ่ำๆอย่างเงี้ยจะออกเป็นอีกโซนครับ แต่เห็นมวลสารไหมนี่ฮะ จริงๆก็ยังติดมวลสารอยู่นะครับ พระสวยแบบนี้นะครับอ่ะเรามาเทียบกัน ดูก่อนนะครับเนี่ย ก่อนอื่นเราจะหยิบ องค์กีขึ้นมาให้ดูก่อนนะ อย่าไปจำนะครับ ก็เรียนรู้ไว้นะครับ เป็นกรณีศึกษานะครับ หยิบมานะครับ เราส่องไปที่ บริเวณ ที่เจจะบอกนะครับ บริเวณใบหน้านะครับนี่ก่อนอื่นเลย เม็ดตาดูเลยครับ ติดคมๆไหม ติดคมๆอยู่นะครับเนี่ย เมตตาก็ยังติดเป็นกลมๆแบบนี้นะครับเนี่ย บางคนเนี่ยเห็นว่าเป็นพระที่แบบปั๊มไม่ชัดหรือเปล่านะครับ ก็มีโอกาสนะครับ บางทีเนี่ยบางองค์เนี่ยเนื้อยุ่ยนะครับ ก็ทำให้ปั๊มไม่ชัดนะครับ นี่อ่ะแต่ว่าเจว่าจะจะค่อนข้างตื้นนะครับ จะไม่เหมือนแบบว่าจะไม่ธรรมชาติเท่าไหร่นะครับ เห็นไหม บริเวณเส้นหน้าผากหลวงปู่อย่างเงี้ยนะครับ บริเวณหูเนี่ยจะค่อนข้างตื้นนะครับ แต่หูฝั่งนี้เนี่ยค่อนข้างคมเลยนะ เราอย่าดูถูกพระเกนะครับ เราต้องมาเรียนรู้ศึกษานะครับ เนี่ยเห็นไหม หูฝั่งนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคมใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาดูพระแท้กันบ้างนะครับ คุณดูใบหน้าครับ นี่ฮะ คุณดูเมตตาครับ เมตตาหลวงปู่นะครับ คือความคมเนี่ย คือต้องบอกเลยว่าต่างกันเยอะมากนะครับ เนี่ย หน้าผากอย่างนี้นะครับ ดูความนูนนะครับของศีรษะนะครับ เนี่ย ใบหูด้านซ้ายจะคมมากนะครับ ใบหูด้านซ้ายจะคมมาก เห็นไหม ริมฝีปากหน้าหลวงปู่ จมูกนะครับ ต่างๆนะครับ อย่างนี้ต้องถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างสวยด้วยนะครับ ก็เลยแบบว่าออกมาได้ค่อนข้างคมขนาดนี้นะครับ เห็นไหม พระแท้จะต้องคมนะครับ พระแท้จะต้องคมนะครับ อ่ะ ลองมาดูอีกสักองค์นะครับ นี่ฮะ ส่องมายังไงก็รู้สึกถึงความคมชัดนะครับ ขององค์พระเห็นไหม เนี่ย อย่างองค์เนี้ยปั๊มหูอาจจะไม่ค่อยติดนะครับ แต่ว่าคุณดูเมตตานะครับ ต่างๆเนี่ย ริมฝีปากหน้าผากนะครับ ของหลวงปู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าแบบคมชัดมากๆนะครับ เนี่ย ถ้าคุณเห็นพระแท้นะ คุณจะรู้สึกถึงความคมชัดแบบที่ว่าคุณจะไม่ได้รับจากพระเก๊แน่นอนนะฮะ นี่ ความคมนะครับ เห็นไหม ใบหูต่างๆ หน้าผากอย่างเงี้ย คือความคมต้องได้นะครับ บริเวณใบหน้าเนี่ย ซึ่งองค์ที่เป็นพระเก๊องค์นี้เนี่ย จะค่อนข้างที่จะไม่คมนะครับ ไม่คมนะฮะ นี่นะฮะ และหนึ่งจุดนะครับ ที่เจชอบสังเกตก็คือยันอุตัวนี้นะฮะ ตัวเนี้ยเห็นไหม จำนะครับ เจรู้สึกว่าตัวยันอุตัวเนี้ยมันเป็นตัวหนึ่งที่เจชอบดูนะ ถ้าของแท้เนี่ยจะคมนะครับ จะคมมากๆนะ อ่ะ ลองดูของเก๊ไปก่อนนะ เนี่ยมันจะแบบว่า เออ สระอุมันจะแบบว่า เห็นไหม มันจะแบบตื้นๆหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูของแท้กัน ดูยันอุตัวนี้นะ นี่ฮะ เห็นไหม มันจะขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับ เขาจะขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับ เนี่ย เจจะชอบจำนะครับ ยันตัวนี้เนี่ย ถ้าเจมองแล้วแบบธรรมชาติตัวยันอุเนี่ยแบบว่าขึ้นเป็นแท่งแบบนี้นะครับ ก็คือเจมองว่าเออแบบเป็นพระแท้ดูง่ายแล้วนะครับ ถ้าองค์ไหนมาแบบตื้นๆหน่อยอ่ะ เนี่ย เห็นไหม ถ้าองค์ไหนมาตื้นๆนะครับ เจจะแบบ แบบค่อนข้างผิดธรรมชาตินะครับ ค่อนข้างแปลกตานะครับ ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เทียบให้ดูนะครับ เห็นไหม สิ่งที่เป็นแบบว่าเกลียวเชือกหน้าหลวงปู่ต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างไม่คมนะครับ จะไม่คมชัด ซึ่งองค์เนี้ยเจ้าของเก่าเนี่ยก็คือเขาเช่ามาโดยเป็นพระเลี่ยมด้วยนะ นะครับ ถือว่าก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ เห็นไหม ตัวยันนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะคมไม่เท่านะ เห็นไหม คือความคมเนี่ยไม่ได้นะครับ ความคมไม่ได้ แต่ถามว่าคมไหมก็ระดับหนึ่งนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเล่นเล่นแสงหน่อยก็คือ ค่อนข้างคมเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูนะครับบริเวณคำว่าหลวงปู่หมุนกันบ้างนะครับเนี่ยดูคำว่าหลวงปู่หมุนของพระแท้นะครับนี่ฮะขึ้นเป็นแท่งแบบนี้นะครับคมๆอย่างนี้นะครับจำให้ติดตาเลยนะครับจำให้ติดตาต้องคมอย่างนี้ครับอ้วนๆนะครับตัวหนังสืออ้วนๆนะเรามาดูงานเก๊กันบ้างครับนี่ฮะทำได้อ้วนเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไม่คมเห็นไหมจะค่อนข้างออกอ้วนๆไปเลยเนี่ยอย่างคำว่าหมุนเนี่ยเห็นไหมตัวนอหนูเนี่ยแล้วก็ตัวยันเนี่ยจะค่อนข้างอ้วนนะฮะซึ่งอย่างเงี้ยไม่แท้แน่นอนนะครับอ่ะเรามาดูบริเวณด้านหลังกันบ้างเจต้องบอกเลยว่าท่านเห็นด้านหน้าแบบนี้นะครับด้านหลังท่านจะต้องอึ้งนะครับนี่ฮะโอ้โหคุณดูด้านหลังนะครับถ้าพระมาแบบนี้นะครับบริเวณด้านหลังคมมาขนาดนี้เนี่ยเจต้องบอกเลยว่าโอ้โหขนลุกได้เหมือนกันนะครับนี่อ่ะเทียบไปดูสามองค์นะนี่เจจะให้ดูอ่าที่เป็นยันต่างๆนะครับคมไหมเอ้ยแบบใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับ <laughs> ว่าเป็นงานเก๊ตัวหนึ่งที่แบบค่อนข้างมีความคมนะครับบริเวณด้านหลังอ่ะเรามาส่องของแท้กันก่อนนะครับนี่ฮะนี่เห็นไหมตัวหนังสือจะคมชัดนะครับเข้าไปแบบนี้นะครับจะลึกเห็นไหมจะค่อนข้างลึกเลยนะครับเนี่ยมองไปฝั่งไหนก็จะลึกนะครับนี่ลึกและชัดเจนหมดนะครับเนี่ยเสาห้าอย่างนี้นะฮะจังหวัดสระแก้วนะครับทุกอย่างเนี่ยเส้นต่างๆเนี่ยจะเข้าลึกแล้วก็คมนะฮะแต่จำบริเวณยันด้านในตรงนี้นะครับที่เป็นเลขแปดสองห้าเนี่ยเหล่านี้นะฮะเหล่านี้เนี่ยตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดที่แบบว่าเราต้องดูแล้วก็แบบว่าห้ามแปลกตาเลยนะครับคมคือคมนะครับชัดแท้คือแท้นะครับเราดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับอ่ะเรามาลองดูของเก๊กันบ้างนะครับนี่ฮะโอ้โหลึกใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าจะยังตื้นอยู่นะครับยังตื้นกว่าของแท้อยู่หน่อยนะครับนี่เห็นปะเห็นไหมมันดูเหมือนไม่ธรรมชาตินะมันดูเหมือนแต่งขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยแต่ก็ปั๊มขยื่นนะครับเนี่ยมีการปั๊มขยื่นด้วยนะความคมนะครับเจมองว่าความคมไม่ได้นะเห็นไหมเลขห้ายังบิดเบี้ยวนะครับบิดเบี้ยวอยู่นะครับต่างๆนะครับซึ่งแบบว่าจริงๆอ่ะถ้าหลายๆท่านที่ไม่ได้แบบว่าเชี่ยวชาญนะครับด้านพระสายหลวงปู่หมุนเนี่ยมานะครับเจว่าโอกาสโดนสูงมากเลยนะเพราะว่าแบบถ้าเราแบบไม่เชี่ยวชาญเงี้ยมาโดนบล็อกแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหอันตรายเหมือนกันนะครับเห็นไหมจำนะครับจำไว้นะครับความคมนะครับจะต้องเป็นหนึ่งสิ่งที่แบบว่าเหล่าเซียนพระเนี่ยจะ ต้องจดจำให้ดีนะครับ ไม่งั้นโดนกันแน่นอนเลยฮะ อ่ะ แล้วก็ทีนี้นะครับ พระองค์นี้นะตอนแรกเรียกมาเนาะ ทีนี้ก็เจจะให้ดูนะครับ ขอบตัดนะครับ ขอบตัดขององค์พระนะครับ นะ นี่ฮะ ความต่างนะครับ นี่มาถึงเขาจะหนานะครับ หนามากๆนะครับ แล้วก็จะไม่ธรรมชาติด้วยเห็นไหม เหมือนว่าแบบแต่งมาอะไรประมาณนี้นะครับ เจเทียบให้ดู นี่ฮะ ดูของแท้ครับ ว่านยังขึ้นไปยันข้างๆเลยนะครับ นี่เห็นไหม ดูธรรมชาตินะครับ นี่ของแท้นะครับ ตัดเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งแบบนี้นะครับ มันเกิดจากแบบตัวตัดในบล็อกจริงๆนะครับ แล้วดูองค์นี้ฮะ นี่ครับ ตื้นเขินไปหมดเลยนะครับ แล้วก็แบบว่าเหมือนทำงานไม่เรียบร้อยนะครับ มาโฟกัส เนี่ย เหมือนการทำงานที่ไม่เรียบร้อยอะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็โอกาสน้อยนะครับที่จะได้ดูนะ แบบว่าขอบตัดนะครับ พระเกนะ เพราะว่าของแท้เนี่ยเขาก็พอจะมีเอกลักษณ์นะครับ แต่ของเก๊บางทีเขาก็เลี่ยมมานะครับ แล้วก็ไม่มีโอกาสได้ดูชัดเจนทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็องค์นี้เนี่ย ถ้าเท่าที่เจมองนะครับ จะค่อนข้างเล็กกว่าของแท้หน่อยหนึ่งนะครับ เห็นไหม ความเล็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เล็กกว่าตื้นกว่า แล้วก็ไม่ค่อยคมนะครับ ทุกคนอย่ามองว่าแบบว่าเป็นงานเก๊กระจอกแล้วจะไม่มีโอกาสโดนนะครับ ทุกคนมีโอกาสหมดนะครับ บางทีเนี่ยเราไปเช่านะครับ บ้านหนึ่งเนี่ยมีแท้ทุกองค์นะครับ แต่ว่ามีเก๊ออกมาปนออกมาเนี่ยบางทีเราเช่าเราไม่รู้นะครับ กลับมาอีกทีอ้าวพระเก๊ไปซะแล้วนะฮะ ก็เงินของท่านนะครับ ต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองให้ดีๆนะครับ ก็จดจำนะครับ สิ่งที่เจอยากจะทบทวนก็คือเรื่องของนะครับ ธรรมชาติขององค์พระนะครับ เนื้อว่านต่างๆเนี่ย ถ้าเราสังเกตศึกษาดีๆเนี่ย เราจะรู้ว่าโซนพระเนี่ยผสมอะไร แล้วก็มีมวลสารประมาณไหนนะครับ ก็จะเป็นแนวทางนะครับ แต่ว่าดวงเศรษฐีเนี่ยค่อนข้างมีหลายเนื้อหลายโซนมากๆ ก็ต้องศึกษาก่อนสะสมนะครับ จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ เจได้ความรู้ดีๆอย่างเงี้ยให้พี่ๆนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดมีพระผงนะครับ ดวงเศรษฐีแบบนี้ หรือว่าพระหลวงปู่หมุนรุ่นต่างๆเนี่ย เจยินดีรับเช่านะครับ แล้วก็ให้ราคาในเรทราคาที่ท่านพึงพอใจนะครับ อย่างดวงเศรษฐีอย่างเงี้ย ถ้าสวยๆคมๆแบบนี้นะครับ เจรับเช่าตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปเลยนะครับ แต่ต้องสวยนะ ต้องคมนะครับ แต่ว่าถ้ามีหย่อนมีแตกมีหักเนี่ย เจอาจจะรับเช่าหย่อนลงมานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยแล้วก็ความนิยมตลาดช่วงนั้นด้วยนะ รับประกันนะครับ ไม่มีกดราคาแน่นอนนะครับ ถือว่าคุยกันได้นะครับ เอาตามที่เราไปต่อกันได้แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ เจต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วก็มีพระส่งมาทาง ไลน์ แอท เจดาวเทียมได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย